สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับผมป้อมประนอม
ครับสวัสดีครับผมธนรักษ์ทองสุขครับ
ตอนนี้เราอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับก่อนถึงซอย29ใช่ไหมครับพี่
มัน 23ครับ
หรือ 23 23ใช่ไหม
23 23ครับประมาณ 23
ตามที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ตรงที่เราจะไปเนี่ยก็คือจะมีด่านนะครับด่านควันดำนะครับคิดถึงด่านควันดำอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับป้อมประนอมไลฟ์ทุกครั้งนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ แฟนๆเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับและ แฟนๆเพจนักรบด่านเถื่อนนะครับและรายการโบจาภาษาชาวบ้านนะครับของพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับสวัสดีพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับและป๋าธรรมรัตน์นาสาชาตินะครับและป๋าธนพัฒน์อุทุมพันธ์นะครับตอนนี้ ไม่ทราบว่าท่าน เปลกุญแจหรือเปล่าลืมไว้อยู่ในรถ <laughs> สวัสดีน้องเล็กนะครับน้องเล็กอยู่ไหนก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆแถว พุทธมณฑลสาย2นะครับก็มาได้นะครับน้องเล็ก เราก็วันนี้ภารกิจวันนี้เราก็ลงไปเยี่ยมชมด่านเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราไม่มีอะไรที่ จะ มาให้ท่านผู้ชมดูนอกเสียจากด่านนะครับช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับพี่สนั่นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไป พี่ธนรักษ์ไปนะครับ
ครับ
มาวันนี้ พี่ธนรักษ์เป็นโซเฟอร์นะครับพอดีผม ได้มากินข้าวนะครับพอดีเห็นด่านพอดี ก็เลยพาจะไปเยี่ยมชมสักหน่อยไม่ได้เห็นกันนานแล้วด่าน ขอบคุณที่ แชร์นะครับให้ผมป้อมประนอมนะครับทุกครั้งนะครับที่ผมลงมาไลฟ์ เอารอเลย ไปดีครับ
ไป รถไปเลย
ตรงไปเลย
เอาผมนึกว่าเดินไป
จะเดินไปทำไม
ไม่รู้นึกว่าจะจอดให้จอด
รถ
<laughs> เดินไป เออไปก็ไปสิ ยังไม่ได้เปิด
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ยังไม่ได้เปิด เราเรียกแล้ว
นี่นะครับ เช่นเคยนะครับ เป็นของกองกำกับการ5ไหมครับคุณธนรักษ์ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับบกจรครับกองกำกับการ5
นี่เลยครับ อ้าวผู้กองเดชา
<laughs> เจอผู้กองอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว จอดเจอผู้กองเดชาแล้วเดี๋ยวเราไปทักทายกัน
เจอผู้กองเดชาเหรอ โอ้
ไม่ได้เห็นหน้ากันนานแล้วกับผู้กองเดชา
เหรอ อืม
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมนะครับหรือเพิ่งกดเข้ามานะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป เยี่ยมชมนะครับ จำได้ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ตรงกับวันที่ 7 นะครับ ตุลาคม 2564 นะครับ เวลาตอนนี้ 11 นาฬิกา จะ 50 นาทีแล้วนะครับ ผมจะได้พาพี่น้องนะครับทางบ้านเข้าไปชมกันนะครับ ตอนนี้การจราจรเราก็ ไม่ค่อย มีรถติดเท่าไหร่นะครับ ก็คล่องตัวดีนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพา พี่ธนารักษ์นะครับ พาพี่ธนารักษ์เข้าไป ชื่นชมด่านนะครับเช่นเคยนะครับ เราเห็นที่ไหนเราก็ลงไปที่นั่นนะครับ นี่คือ เป็น สาย2นะครับสาย2ทางด้านนู้นออกมาจากทางเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าไป บรมนะครับ จากที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ มุ่งหน้าไปบรมนะครับ สวัสดีครับโอ้ คิดถึงผู้กองเดชา
ว่าไปเลยนะครับว่าไปเลยว่าไปเลยนะ
ผมเห็นอยู่ผู้กองเดชา
ยินดี ว่าไปเลยลูก
ครับตอนนี้มาสนับสนุน
ผมคิดถึงมากเลยเห็น
ว่าไปเลยว่าไปเลยีดูเอา
พอด
เจอผู้กองเดชาเจ้าเก่าเจ้าเดิม
กลับมาปุ๊บก็โอ้โหผู้กองเดชาพอดีเลย
สัญญาไหมจะแก้ไขรถผู้กองสัญญาไหม สัญญาไหมครับจะแก้ไข ดูป้ายก็ดูถ้ามันรู้เรื่องแล้ว ไปทำป้ายใหม่นะให้มันถูกต้องหน่อย มันคนเหมือนว่าไม่เห็นเวลามันเกิดเหตุขึ้นมาไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
เอาให้ผู้กอง ได้ทำงานก่อนนะครับ
มา กับผู้กอง นั่งคุยได้นะป้อม
<laughs> เจอผู้กองเดชา
มาเลย
พุทธมณฑลสาย2ครับก่อนที่จะออกบรมสักประมาณ1
เดี๋ยวให้
กิโลครับทางนี้ ประมาณซอย23ครับ
แต่พูด คือเข้า
เอาไปเสร็จแล้วไหม
นี่ก็ เป็นด่านควันดำนะครับของผู้กองเดชานะครับ ตำรวจนายนี้ ก็พูดจาดีนะครับ กับ กลุ่มนักรบด่านเถื่อนเรามาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชม ก็ เราก็ไม่มีเจตนาอะไรที่จะมารบกวนท่านนะครับผมก็มาชื่นชมท่าน เป็นประจำนะครับท่านผู้กองเดชานะครับ
เดี๋ยวดูอะไรเดี๋ยว
ครับท่านนะครับ
ดูนะให้เราดูก่อน คนนี้โดนจับแล้วเห็นไหม โดนจับแล้วโดนจับอีกดูนะดูด้วยกันเห็นด้วยกันเห็นไหม มันคิดเอากันว่า ความหมายเนี่ยว่าถูกจับแล้วเนี่ยควรแก้ไขแล้วเราดูเนี่ยสิ่งที่เราดูสิ่งที่เราเห็นเนี่ย โดนซ้ำโดนซากโดนซ้ำซากเห็นยัง นี่คืออะไร มองมุมกลับ
ครับทัวร์
ว่าเราพยายามแก้ไขหรือยัง
ครับ
ตำรวจเพียงแต่ไปทำหน้าที่
ครับ
ถ้าเราไม่อยากถูกจับเราต้องดูแลรถ
ครับ
เยี่ยมนะต้องเห็นไหมใหญ่ใหญ่เห็นด้วยกันเออ
ครับ ก็ ผมก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทางบ้านนะครับ
นะดีแล้วดีแล้วช่วยกัน
FC เพจเกรียงไกร ไทยอ่อนและเพจนักรบด่านเถื่อนนะครับการใช้รถนะครับ การใช้รถที่ควันดำนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ต่อประชาชนคนไทยนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็ให้ท่านไปปรับปรุงนะครับไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ
โอ
แล้วเจ้าหน้าที่มาก็อาจ
้
เวลาท่านตรวจนะครับ
ดูนะครับ อีซูซุคันนี้ครับ
จะไม่ได้โดนใบสั่งนะครับ ก็อัตราโดนแต่ละครั้งนะครับน่าจะอยู่ที่
ผ่านครับ รักษา
1,000 บาทนะครับ ที่เห็นนะครับ แต่บางครั้งผู้กองเดชาก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนนะครับ
ไปรถไปนะ ไปกินน้ำก่อนป้อมเว้ย แต่ไม่มีหลอดนะว่าไปเลยนะสะดวกเลย
<laughs>
ว่าไป
โอ้คิดถึงท่านครับ
เอาไม่มีหลอดนะว่าไป
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้กองเดชานะครับ
ว่าไป ดูด้วยเลยดูด้วยกัน
เอาแบบ
เอามาให้เพื่อนด้วย
ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ครับผมครับ
สไตล์นี้อยู่แล้ว นม
ก็ ขอขอบคุณนะครับ
ว่าไป
<laughs> ท่านผู้กองเดชานะครับ
ครับขอบคุณครับผู้กองครับขอบคุณครับ
ว่าไป
ท่านมีน้ำใจมากนะครับทุกครั้งที่ผมมาลงมาไลฟ์ยังไงท่านไม่เคยมีปัญหานะครับก็ให้
ผู้กองเดชา
ความสะดวกสบายให้พวกเรานะครับลงมาไลฟ์นะครับไม่ส่วนตัวผมไม่มีเจตนาอะไรที่จะมารบกวนท่านนะครับเราก็
ให้น้ำนะครับ บริการน้ำ
เป็นคันนี่มาไม่ใช่คันนี้เป็นคันมาเหรอ
เห็นใจท่านครับ อ๋อไม่ครับ
เอาคันไหนมา นี่เห็นเดินสายหลายที่
วันนี้ <laughs>
ว่าไป ไอ้ไงช่วยไปทำคันไปว่าดูแลรถเพราะว่าไอ้ช่วง PM 2.5 มันจะกลับมาอีกแล้วช่วยกัน แล้วไปไหวเห็นนะให้ดูเนี่ยนึกภาพดูว่า
ครับท่านครับ
ทุกคนถ้าเป็นเงี้ยการแก้ปัญหาเราจำได้ไหมทุกคนเป็นเงี้ยโดนแล้วก็โดนโดนแล้วก็โดนอีก
ครับ ครับ แล้วผู้กองได้ทำประวัติไหม
ก็นี่ไงเห็นเปล่าที่ดู
อ๋อที่ให้ดูใช่ไหมครับ
เพราะว่าเนี่ย
อ๋อ
ก็คือหมายถึงว่าถ้าคนเราทำผิดซ้ำทำผิดซ้ำมันหมายถึงอะไรล่ะ
ครับ
คนที่เขาบอกไม่มีเจตนาเนี่ยเขาจะไปแก้ปุ๊บจบแล้วทำตามที่ผมสอนก็จบ
ครับ
การสอนรู้แล้วที่โอกาสสอนไปหมดแล้วว่าแก้ไงเคลียร์นะ
ครับครับท่านครับครับ
นั่นแหละ
ขอบคุณท่านนะครับที่มาให้ข้อมูลทุกครั้ง
ไปเลย ยินดียินดีแต่อย่าให้เราแบบเปิดใจมันกลางๆสไตล์ผม
นี่ ผมอยากให้ ตำรวจทุกนายนะครับอย่างทุกๆด่านนะครับเอาอย่างเยี่ยงอย่างผู้กองเดชานะครับเป็นตำรวจน้ำดีท่านหนึ่งนะครับที่ผมยกย่องนะครับ
นี่ไม่ต้องไปขนาดนั้นไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เลย
ชื่นชูท่านมาตลอดเลยนะครับ อันนี้จากใจนะครับจากป้อมมนอมนะครับและทีมนักรบด่านเถื่อนนะครับอยากได้ตำรวจแบบนี้นะครับเนี่ย
ไม่ไร ถ่ายได้ถ่าย
พูดจากับประชาชนนะอ่อมน้อมถ่อมตนนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่ป้อม
นี่คือ <laughs>
เอา
ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ
ไม่ชอบอย่างนี้
<coughs> โอเคนะครับ
ถ่ายได้
มา
อยากทำอะไรถามได้
ตั้ง แต่กี่โมงครับ
ก็ตามแผนมาลูก
ท่านผู้กอง
9:30
9:30อ๋อก็เลิกประมาณบ่ายเหมือนเดิม
เฮ้ยเดี๋ ยวถ้าปิดไลฟ์มีอะไรอยากคุยด้วยมันมีเรื่องอยากจะอันนี้
ครับครับครับ
บางอย่างอยากคุยกันตรงๆกับเรานะถ้าปิดไลฟ์บอกผู้กองอ่ะ
ครับครับครับท่านผู้กองครับ ครับครับครับ
บอกผู้กอง จะได้เข้าใจตรงกันรู้เรื่อง
ครับครับครับท่านครับ อย่างนี้นะ เราก็ เดี๋ยวชมบรรยากาศด่านแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ จะปิดการไลฟ์สดนะครับ ก็การจราจรวันนี้ก็ ถือว่าคล่องตัวนะครับเพราะว่า เส้นนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับ ส่วน หลักๆก็คือเขาจะไปใช้เส้นกาญจนาเยอะนะครับออกเพราะว่ามันมีตัดใหม่ตรงนั้นออกไป เส้นนี้ก็เบาบางลงปกติเส้นนี้จะรถเยอะครับ จะรถเยอะมาก นี่เป็นพี่ธนรักษ์นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวนะครับ เทคนิคนิดนึง วันนี้มีตำรวจประมาณ1 2 3 4 5 นายนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับ นานๆจะมีรถครั้งหนึ่งนะครับเรา คำถามที่เราพูดมาตลอดนะครับเราก็พูดมาหลายด่านแล้ว คือการแก้ปัญหาของ รถควันดำนะครับเราก็ จะฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทางบ้านนะครับ FC เพจเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับถ้ารถตัวเองควันดำก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขด้วยนะครับเราก็ไม่มีเจตนาที่จะมา รบกวนท่านนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตามผมป้อมประนอมไลฟ์สดทุกครั้งนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ